สวัสดีครับ ก็มาพบกับช่องคนปลูกทุเรียนเมืองช้างอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ได้อยู่ที่อ่าแปลง ต้นพันธุ์ทุเรียนของผมเองนะครับ พิกัด สายสองสาม อ่าสายยโสธรร้อยเอ็ดนะครับ ช่วงก็ประมาณอ่าออกจากตัวยโสธร มุ่งหน้าเสลภูมิร้อยเอ็ดประมาณอ่าสิบห้ากิโลครึ่งนะครับ เลยค่ายบดินทร์เดชามาอ่า ประมาณครึ่งกิโลนะครับ ก่อนทางเข้าถึงก่อนถึงทางเข้าบ้านสามเทีย ฝั่งซ้ายมือนะครับ เนี่ยครับอยู่ตรงนี้นะครับ วันนี้ก็ เออจะมาพา ทุกคนชมระบบน้ำของ อ่า ต้นทุเรียนแปลงใหม่เราครับ ที่เราได้ปลูกไว้แล้ว หกสิบสาม ต้นนะครับ ในด้านหลังแปลงนี้ครับ อยู่ทางโน้นนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมนะครับ นี่นะครับ แปลงของเรา อยู่ติดถนนสายสองสามนะครับ อยู่บ้านเชือกนะครับ บ้านเชือกตำบลเดิดอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับ นะครับ ถ้าใครอยากได้พันธุ์ทุเรียน อ่า ไปปลูกก็แวะมาเลือกชมได้นะครับ ทุเรียนของเราเลี้ยงแดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ครับต้นพันธุ์ของเรา เลี้ยงแดด ให้มันแข็งแรงครับ เวลาไปปลูกก็ไม่ต้องบังแสลนนะครับ ทุเรียนของเรา เนี่ยครับ มีต้นพันธุ์ให้ อ่า เลือกมากมายเลยนะครับ แบบ จุกจุกจุใจไปเลยนะครับ มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่ไซส์เล็กก็ไม่กี่บาทนะครับสำหรับคนที่ปลูกเยอะ แล้วก็ อ่าทุน น้อยครับ ก็เอาไซส์เล็กไปนะครับ สำหรับสำหรับใครที่ทุนเยอะหน่อย อยากได้กินเร็วก็ ไซส์ใหญ่ก็มี ให้เลือกครับเลี้ยงแดดเหมือนกันนะครับ นี่ครับต้นพันธุ์ของเรา เลี้ยงแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ ไซส์ใหญ่ก็มีให้เลือกเยอะเลยครับ เอาครับไปชมระบบน้ำของสวนแปลงนี้กันครับ แปลงนี้ก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ด้านหลัง ระยะห่างก็ก็ถือว่าเป็นระยะชิดนะครับห้าคูณเจ็ดนะครับ เอาไซส์ใหญ่ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้แหละครับ เอามาปลูก แต่ว่าประหยัดเวลาเนาะซื้อเวลา ยอมลงทุนหน่อยเพื่อให้ ระยะเวลาในการเฝ้ารอผลผลิต สั้นลงนะครับ ครับไปดู แปลงนี้ก็ ยังไม่วางสปริงเกอร์ครับ ใช้ระบบลากสายนะครับ ระบบน้ำของเรา ก็ ก็มีบางคนก็ว่า ไม่ไม่ได้หรอกนะครับ ก็ก็มีเหมือนกัน ในคอมเมนต์ มันทำไมจะไม่ได้ครับทุเรียนขอให้ถึงเราลากสายเราก็ลดให้ชุ่มเพียงพอ ต้นไม้เราก็โตแล้วครับ นี่ครับ ลากสายรถอย่างนี้เลย นู่นครับบ่าวฟุกรถแห่นะครับ ทีมงานน้องทีมงาน นี่ครับ บางทีถ้าอ่าต้นของเรา ไม่เยอะเราพอจะลากสาย รถได้เราก็ลากสายรถเอาก็ได้ครับสำหรับคน ปลูกไม่เยอะเดี๋ยวถ้าเราเอ่อ ปลูกเยอะเราไม่มีเวลา เราค่อยวางสปริงเกอร์ก็ได้นะครับไม่ใช่ว่า ไม่ใช้สปริงเกอร์ แล้วต้นทุเรียนของเราจะไม่โตครับบางคนเขาก็ใช้ทางสีหิ้ว เอาบัวรดก็ยังโตนะครับ นี่ครับ ลากสายรดอย่างนี้เลย แล้วอีกอย่างการปลูก ทุเรียนของผมเนาะ ผมจะปลูกแบบไม่บังแดดนะครับ มีหลายท่าน แนะนำให้ทำ บังแดดให้เขาด้วยนะครับแต่สูตรของผมมันค่อนข้างนิ่งนะครับเพราะผมปลูกมาเยอะครับแปลงนี้เป็นแปลงที่สามแล้วของผมคือ ปลูก ให้รับแดดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ต้องบังสแลนใดๆทั้งสิ้นครับแล้วก็ ไม่ปลูก กล้วยเป็นพี่เลี้ยงนะครับเพราะว่า ต้นทุเรียน ถ้าอยู่ร่มมันจะไม่ค่อยโตนะครับ เพราะว่า ผมทดลองมาหมดแล้วครับ อย่างถ้าเราปลูกเบียดต้นกล้วยนี้ ฝั่งไหนที่มันร่มนะครับต้นกล้วยบังแดดเราไม่ได้แดดเต็มที่กิ่งด้านนั้นหายทั้งแถบนะครับ จะมีกิ่งแค่ด้านเดียวทรงต้นทุเรียนของ เราจะเสียได้นะครับถ้าเกิด ปลูกเบียดร่ม นี่ครับระบบน้ำ ลากสายยางรถเออก็ได้ครับแต่ก็รดให้ชุ่ม จะใช้วิธีไหนรดก็ได้นะครับขอแต่ให้มันชุ่ม นี่ครับทุเรียนของเรา ปลูกท้าแดดเลยนะครับ ทุเรียนของเราไม่กลัวแดดตั้งแต่อ่าต้นพันธุ์นะครับ ต้นพันธุ์ของเราก็ เลี้ยงตากแดดเลยครับ ไม่บังแสลนนะครับ พื้นที่ว่างในแสลนผมก็มีแต่ผมไม่ได้ไม่ได้ใส่นะครับ เพราะว่าต้องการให้ ต้นมันแข็งแรงเนี่ยครับ พื้นที่ผมเยอะแยะเลย แต่บางอันก็ เลี้ยงแสลนก็มี นี่ครับ อย่างไซส์นี้ก็ ไซส์ใหญ่ปานกลาง ไซส์นี้เลี้ยงแสลนนะครับ แต่จริงเอาไปเลี้ยงแดดก็ได้นะครับ แต่ไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ผมเลี้ยงแดดให้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ นี่ครับ นี่ครับที่ทุกท่านเห็น ทุเรียนเป็นไม้ที่ค่อนข้างชอบแดดนะครับ แต่ว่า ถ้าเราอ่ารดน้ำไม่เพียงพอนี่ก็ เขาจะแห้งตายเร็วนะครับ นี่ครับ เลี้ยงแดดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ไม่มีอะไรบังเลยนะครับ นี่ครับแปลงพันธุ์ของเรา เลี้ยงแดดไว้ให้แข็งแรง เวลาไปปลูกก็ไม่ต้องบังแสลนนะครับ ปลูก ที่โล่งๆได้เลย แต่ว่าก็รดน้ำให้ชุ่มให้เพียงพอนะครับ สังเกตที่ ดินที่ต้นเอา ถ้าดินมันแห้งแล้วก็มองเห็นว่าแห้งอยู่ครับ หรือว่าถ้ามันขาดน้ำรดน้ำไม่พอใบมันก็จะลู่เหี่ยวลง เราใช้วิธีสังเกตเอานะครับ เนี่ยครับต้นพันธุ์เรา เลี้ยงแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ พิกัด อยู่ถนนสายสองสามสายยโสธรร้อยเอ็ดออกจากตัวยโสธรมุ่งหน้า เสลภูมิร้อยเอ็ดประมาณ สิบห้ากิโลครึ่งครับ อยู่บ้านเชือกก่อนถึงทางเข้าบ้านสามเพียนะครับ ถ้าใคร อยู่ใกล้อยากได้ต้นพันธุ์ทุเรียนที่สวยๆแข็งแรงแข็งแรงก็ แวะมาเลือกดูได้นะครับ วันนี้ก็พาทุกๆคนมาชมเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ